สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 502 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 502 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะ ท่านเป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วันนี้มีมาให้รับชม 2 เหรียญค่ะ หรือรายการที่ 4 นะคะท่านเป็นเลทของหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามค่ะ ถัดมาค่ะ หรือท่านจะสนใจหมายเลข 15 16 17 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะท่านพระบ้านรายการดีๆนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1ค่ะท่าน วันนี้นะคะหมายเลข 1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วันนี้มี 2 เหรียญของท่าน วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะ ท่านใดสายตรงหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนั่งพานค่ะ ปล่อยแบ่งปันเหรียญละ 550 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญละ 550 บาทนะคะ หากท่านรับเหรียญแรกท่านแจ้งได้เลยนะคะ เหรียญแรกจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เนื้อสวยค่ะ เนื้อองค์พระท่านสวยนะคะ จมูกท่านเต็ม หน้าท่านเต็ม ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ที่สำคัญเลี่ยมกรอบมาให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกรอบเลี่ยมเงินเก่าด้วยค่ะท่าน องค์ที่ 2นะคะ เนื้อผงองค์ที่2นะท่านเนื้อองค์พระนะคะ จะออกสีแดงหน่อยนะคะท่านเป็นเนื้อทองแดงนะคะนี่ค่ะ พระครูภาวนานาภิรัตน์หลวงปู่ทิมค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะเหรียญละ 550 บาทให้ค่ะท่าน แต่หากท่านใดนะคะ อยากรับคู่รับทั้ง 2 เหรียญนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ มาดูองค์แรกกันก่อนนะคะ ท่านดูนะคะเลี่ยมกรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ กรอบลายไทยเงินผสมค่ะ เงินเก่านะคะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนองค์นี้ได้ไปนะคะ 550 บาทค่ะ มาดูองค์ที่ 2นะคะ องค์นี้นะคะท่านเนื้อผิวองค์พระจะออกติดสีแดงหน่อยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะ เป็นฉลองอายุครบ 8 รอบปี 18 ค่ะหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะเหรียญงามเหรียญสวยทั้ง 2 เหรียญค่ะท่าน ท่านดูนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะเหรียญละ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพค่ะท่าน องค์นี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ พิมพ์ใบโพหน้าท่านข้างละ9ใบนะคะ พิมพ์ปกโพค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะ ท่านดูนะคะ อกท่านเต็มนะคะ ฐานท่านเต็มค่ะ ไม่บิ่นไม่แตกหักแม้แต่น้อยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน องค์นี้นะคะท่านใดนะคะ อยากเช่าบูชาตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ วันนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านให้ท่านได้เช่าได้หาได้เก็บกันนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดอยากเก็บสมเด็จสวยๆนะคะ ไม่พลาดค่ะท่านนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดนะคะ ใช้งานขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ หมายเลข2ท่านใดศรัทธานะคะ แจ้งได้เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3นะคะ หมายเลข3รายการนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพิมพ์เจดีนะคะท่านสนใจพิมพ์ไหนแจ้งได้เลยนะคะ พิมพ์เจดีท่านดูนะคะ เสียนแหลมค่ะ องค์นี้ก็สวยนะคะ เก็บได้เลยนะคะ อย่างน้อยองค์ละพิมพ์นะคะท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะท่าน นี่ค่ะ ให้ท่านพร้อมกล่องเลยนะคะ ได้เก็บกันนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์สวยนะคะท่านองค์งามไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4นะคะ หมายเลข4วันนี้ค่ะท่านเป็นเลสหลวงพ่อกวยทั้งคู่เลยนะคะ วันนี้นะคะมีมา2เส้นให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะนี่ค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงหัวเลสนะคะ จะลงยาด้วยนะคะ วันนี้มี2เส้นนะคะ หากท่านใดสนใจรับ1เส้นน้องปล่อยแบ่งปันให้ค่ะ เส้นละ550 บาทเท่านั้นค่ะ เส้นละ550 บาท ท่านใดสนใจรับเส้นไหนแจ้งได้เลยนะคะนี่ค่ะ เส้นแรกนะคะท่านจะลงยานะคะ ตรงหัวเลสตรงนี้นะคะ รูปท่านนะคะ ก็จะมีซุ้มค่ะ นี่ค่ะ เลี่ยมซุ้มให้เลยนะคะ เส้นแรกค่ะจะลงยาสีน้ำเงินนะคะ เส้นที่2จะลงยาสีแดงค่ะ ท่านรับเส้นไหนแจ้งได้เลยนะคะ มาดูเส้นแรกกันก่อนนะท่าน งามมากๆเลยนะคะ เลสหลวงพ่อกวยค่ะ แต่งด้วยซุ้มนะคะ ท่านเห็นไหมคะ มีซุ้มนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เส้นยาวด้วยนะคะ ท่านเส้นยาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันค่ะ วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ เส้นละ 550 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดรับ 2 เส้นนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะท่าน หลวงพ่อกวยชุตินุทาโรวัดโคสิตารามปี 61 นะคะ ด้านหลังอักขระท่านเต็มค่ะ ขออนุญาตวางบนมือนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเลทพ่อกวยนะคะ วันนี้น้องแบ่งปันให้เส้นละ 550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 550 บาทนะคะ งดงามมากๆค่ะท่านนี่ค่ะ ท่านสามารถปรับสายกันได้เลยนะคะ สนใจเส้นไหนแจ้งได้เลยนะคะเลทพ่อกวยค่ะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้นะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระนะคะ ยันนะคะ ร่มเย็นนะคะ กับร้ายเป็นดีค่ะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้ค่ะ พร้อมหูห่วงเลยนะคะ ท่านดูนะคะ งดงามค่ะเนื้อผงค่ะ ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะ หลวงพ่อกวยแบ่งปันที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 นะคะ หมายเลข 6 วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้ค่ะ พระสมเด็จนะคะ เป็นพระเนื้อผงเช่นกันค่ะ เนื้องามองค์งามนะคะ ท่านได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบเงินเก่ากรอบลงยานะคะ แต่งลายลงยางดงามค่ะท่าน นี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จค่ะ ด้านหลังเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ ท่านองค์นี้นะคะ ไม่พลาดนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะคะ ท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เหรียญพุทธคุณซ้อนรายการนี้นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมใส่กรอบเงินเลยนะท่านเป็นกรอบเงินเก่านะคะ แข็งแรงค่ะ ลงยาด้วยนะคะ ท่านดูค่ะ ด้านข้างกรอบแข็งแรงเลยนะคะ ท่านเก็บเหรียญนี้ได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดค่ะ เป็นเหรียญปี 09 นะคะ ท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านหายากแล้วนะคะ องค์สวยแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 วันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนของท่านเหรียญปู่ไข่นะคะ นี่ค่ะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ เหรียญงามมากๆเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะองค์นี้ค่ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเป็นเหรียญปี2475ถึง2415นะคะท่านถึง2515นะคะเหรียญปู่ไข่นะคะ เหรียญพ่อไข่ค่ะ เมื่อสักครู่หนูแจ้งผิดนะท่านเป็นวัดบพิตรนะคะ ท่านใดศรัทธาเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะเป็นชินราชใบเสมาเนื้อสำริดเงินค่ะ ชินราชใบเสมาเนื้อสำริดเงินนะคะรายการนี้นะคะท่านดูนะคะอกท่านเต็มนะคะใบหน้าท่านยังชัดค่ะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะชินราชใบเสมารายการนี้ค่ะ ด้านหลังของท่านเนื้อสำริดเงินนะคะองค์งามค่ะน่าเก็บมากๆค่ะแบ่งปันกันไปนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะให้ทันกันค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นค่ะท่านวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะคะเนื้อองค์งามมากๆค่ะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ พิมพ์เกศชัยโยนะคะท่านสังเกตตรงเศียรนะคะจะมี3ขีดแบบนี้เลยนะคะ เนื้อองค์งามมากๆเลยนะท่านพิมพ์ฐานนะคะ7ชั้นค่ะ เนื้อองค์พระงามมากๆเลยนะคะแบ่งปันกันไปค่ะให้ท่านได้เก็บบูชากันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะท่านต้องไม่พลาดนะคะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะเก็บกันให้ทันนะคะท่านองค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่11ค่ะหมายเลข11วันนี้นะคะเป็นพระมงคลเทพมุนีนะคะหรือพระผงของขวัญรุ่นหนึ่งค่ะหลวงพ่อ สดนะคะวัดปากน้ำกทมค่ะท่านรุ่นหนึ่งนะคะพระผงของขวัญค่ะ ท่านใดตามหากันอยู่นะคะ องค์นี้นะคะท่านเป็นองค์เปลือยนะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องค่ะนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทท่านใดศรัทธาหลวงพ่อสดนะคะสายตรงหลวงพ่อสดค่ะพระผงของขวัญค่ะ ท่านดูนะคะด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ งามมากๆเลยนะคะท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะเป็น หล่อโบราณนะคะองค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมน้องท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยค่ะ องค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะคะท่านหนูจำไม่ได้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะเป็นหล่อโบราณนะคะ เหมือนจะเป็นวัด วังน้ำวนนะคะท่านนี่ค่ะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะหมายเลข13วันนี้นะคะเป็นเหรียญเมตตาค่ะท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะเลี่ยมกันน้ำสวยๆให้กับท่านค่ะเป็นหลวงปู่เพิ่มนะคะองค์นี้นะคะนานๆถึงจะมีหลวงปู่เพิ่มนะท่าน หลวงปู่เพิ่มนะคะ วัดป้อมแก้วนะคะท่านวัดป้อมแก้วมีหมายเลขโค้ดยันอักขระท่านเต็มนะคะต่อโค้ดด้วยค่ะ พ่อแก้วนะคะหลวงปู่เพิ่มรายการนี้นะคะ น้องขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านให้ท่านได้เก็บกันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทค่ะท่านดูนะคะหน้าเหรียญนะคะ จมูกโด่งนะท่านลายเส้นนะคะเหรียญเมตตา400 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14วันนี้นะคะเป็นหนุมานของท่านเป็นองค์หล่อทองเหลืองนะคะหนุมานของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ ท่านดูนะคะองค์งามมากๆเลยนะคะ หนุมานนะคะชันเข่าค่ะหนุมานชันเข่าเลี่ยมกรอบสแตนเลสให้กับท่านเลยนะคะ หนุมานรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะน้องปล่อยเลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะท่านปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ แจ้งได้เลยค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะเป็นพระคำข้าวค่ะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำของท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะด้านหน้านะคะติดทองปิดทองทั้งองค์เลยนะคะนี่ค่ะเป็นพระคำหมากนะคะเนื้อผงจะออกสีขาวนะท่านเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อผงจะแตกจะหักนะคะเลี่ยมใช้งานให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะท่านเก็บได้กันยาวๆเลยนะคะพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการนี้นะคะแบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16รายการนี้นะคะเป็นพระ ผงของขวัญปากน้ำค่ะคุณท่านรุ่นที่1เช่นกันนะคะหลวงพ่อสดนะคะ พระมงคลเทพมุนีนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบให้กับท่านค่ะเป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าด้วยนะคะเจ้าของเดิมนะคะเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระมาให้ค่ะท่าน องค์นี้ท่านดูนะคะท่านหลังสวยไม่แพ้กันค่ะยันอักขระท่านเต็มนะคะพ่อสดองค์นี้นะคะน้องปอแบ่งปันนะคะที่450 บาทค่ะ450 บาทค่ะจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17นะคะ หมายเลข17รายการนี้เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะท่านนี่ค่ะ ดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะท่านจะเห็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ปิดตานะคะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเลี่ยมกรอบเงินเก่าด้วยนะคะท่าน น้องปอยแบ่งปันนะคะองค์นี้ค่ะ450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18วันนี้นะคะท่านเป็นจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ เป็นจอบใหญ่นะคะท่านเป็นองค์หล่อโบราณด้วยนะคะหากันยากนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ด้านหลังนะคะคุณท่านเป็นเลี่ยมปิดไว้นะคะ เลี่ยมปิดองค์พระด้านหลังค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะแบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะท่านองค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่2นะคะใต้ฐานฝังตะกรุดเต็มดอกนะคะ1ดอกค่ะ ท่านดูนะคะเนื้อองค์พระนะคะแขนนะคะแขนเรียวเลยนะคะ นี่ค่ะนิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะท่านใดสายตรงหลวงปู่โตะนะคะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะองค์นี้ปอแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านนี่ค่ะด้านหลังท่านดูนะคะยันดวงค่ะ วัดประดู่ชิมพีหลังยันดวงค่ะ องค์งามนะคะได้รับองค์พระไม่พอนะคะพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะองค์นี้ค่ะท่าน พระสมเด็จนะคะมวลสารดั้งเดิมท่านดูนะคะอกท่านเต็มค่ะฐานท่านเต็มนะคะ องค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดได้ไปมีสร้อยคออยู่แล้วนะคะนำไปห้อยได้เลยค่ะท่าน องค์งามแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะไม่ควรปล่อยให้หลุดมือท่านอื่นนะคะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตา ปิดตาปลดหนี้นะคะท่านของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรค่ะท่านองค์งามนะคะท่านใดสายตรงหลวงปู่โตะค่ะ นี่ค่ะท่านดูนะคะด้านหน้าค่ะ จะปิดทองไว้ด้วยนะคะ ด้านหน้าปิดทองค่ะ หลวงปู่โตะนะคะพิมพ์ปลดหนี้รายการนี้แบ่งปันนะคะท่าน750 บาทค่ะ750 บาทนะคะปิดทองทั้งแผ่นเลยนะคะด้านหน้าค่ะท่านเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะองค์งามค่ะไม่พลาดค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22วันนี้นะคะเป็นปลด ขออภัยด้วยนะคะองค์นี้เป็นปิดตา ปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงเล็กค่ะ ปิดตาหลังยันดวงเล็กนะคะ องค์นี้ค่ะ วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะคะท่าน องค์งามไม่แพ้กันค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมนะท่านแค่ค่ากรอบนะคะ ก็เยอะมากๆแล้วนะคะท่านวันนี้แบ่งปันกันไปให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะ ท่านดูนะคะด้านหน้าค่ะ ปิดทองทั้งแผ่นเลยนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกค่ะเลี่ยมกรอบค่ะ แบ่งปันนะคะที่750 บาทค่ะ750 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์ค่ะท่าน พระกิ่งชัยวัฒน์นะคะ ท่านดูนะคะ องค์ปิดทองนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะ พระกิ่งชัยวัฒน์องค์จะเล็กนะคะท่าน แต่องค์งามค่ะอยู่ในเลี่ยมด้วยนะคะ เลี่ยมให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเลี่ยมปิด องค์พระนะคะ ด้านหน้าเปิดโชว์องค์พระค่ะ พระกิ่งชัยวัฒน์ท่านใดศรัทธานะคะ น้องปล่อยที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่24ค่ะ หมายเลข24วันนี้นะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะเหรียญนี้นะคะ มาดูเนื้อกันค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญเก่าเนื้องามนะคะ ตามสภาพเลยนะท่านหน้าเหรียญอาจจะสึกนะคะ ตามปีนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรตัวหนังสืออักขระท่านชัดองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ ท่านดูนะคะ องค์งามค่ะเป็นรุ่นแรก10 โทสร้างถวายปี07ค่ะ วัดป่าธรรมขามจังหวัดสกลนครมีเพียงแค่1เหรียญนะคะ ท่านองค์นี้หลุดมานะคะ ให้ทันกันนะคะ พระอาจารย์ฟั่นรายการนี้น้องปล่อยนะคะ รายการนี้ที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่25ค่ะ หมายเลข25นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะมีพระซุ้มกอค่ะท่าน ปล่อยแยกได้นะคะ วันนี้ปล่อยแยกให้องค์ละ550 บาทเท่านั้นค่ะ พระซุ้มกอนะคะ หากท่านรับแยกนะคะ องค์ละ550ค่ะ หากท่านรับคู่นะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะท่านเป็นพระซุ้มพกอนะคะ กรุกำแพงเพชรนะคะท่าน เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ เนื้อดินนะคะ เนื้อดินสวยค่ะท่านไม่แตกด้วยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าองค์พระจะแตกนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเก็บได้นานๆกันเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ องค์ละ550 บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดรับคู่แจ้งได้เลยนะคะ มีส่วนลดมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน องค์นี้ก็งามไม่แพ้กันนะคะ พระซุ้มกอชุดเบญจภาคีด้วยค่ะ ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะคะ หยุดแวะรับชมกันได้สักครู่นะคะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่พลาดนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ จะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ